สนับสนุนรายการโดย อาจารย์โอคนสื่อกรรมสัมผัสวิญญาณ สนใจติดต่อ Line ID 0902510550 Facebook กรรม TikTok คนสื่อกรรม YouTube คนสื่อกรรม
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> น้องมิ้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เนตร
สวัสดีครับโอ้โหได้ยินเสียงได้คุยกันสักทีนะ
จริงค่ะได้คุยกันสักที
อ่า <laughs> ติดตามหลายๆที่เลยที่น้องมิ้นไปเล่า รวมถึง
โอ้ ขอบพระคุณค่ะ
ล่าสุดเนี่ยไปฟังอยู่ใน The Shock
อ่าค่ะ
เออเรื่องนั้นโอ้โหเรารู้สึกฟังว่าลีลาการเล่าน้ำเสียงดีจังเลย
โอ้
เออ นะ
ขอบพระคุณค่ะพี่เนตร
เออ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 ตื่นเต้นไหมระดับนี้ไม่น่าจะตื่นเต้นแล้วนะ
อุ้ยไม่มีระดับนี้นะคะพี่เนตรตื่นเต้นทุกเวทีค่ะ
โอ้โห
<laughs>
โอเครู้สึกเป็นเกียรตินะที่มาเล่าในรายการ
เช่นกันค่ะพี่เนตรดีใจมากที่พี่เนตรติดต่อมา <chuckles>
เออ เออ ถามนิดนึงน้องมิ้นโทรมาจากที่ไหนเอ่ย
ค่ะ สุวินทวงศ์ค่ะพี่เนตร
อ๋อสุวินทวงศ์อยู่แถวๆสุวินทวงศ์ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เออบ้านของแอดเบลเขาก็อยู่แถวสุวินทวงศ์
อ่าโอ้
เออ เออเออเออ
ใกล้ๆกันเลย
แถวนั้นเลยไปอีกนิดนึงก็ฉะเชิงเทราแล้วนะ
ใช่ค่ะพี่เนตร <chuckles>
เออเออเออ อ่ะโอเคฮะประมาณนี้กับการทักทายเดี๋ยวพี่เนตรถามหน่อยเพราะว่าเป็นการคุยกันครั้งแรก
ได้ค่ะ
ฉายาเรามันได้มาอย่างไรฮะเรซูเม่เนี่ย
จริงๆแล้วฉายาเยอะมากเลยค่ะ
อืม
พี่แจ็คThe Ghost Radio เนี่ยเป็นคนแรกที่เรียกว่ามิ้นเรซูเม่ค่ะ
พี่แจ็ค อ่าอ่า
แต่ว่าบางท่านเขาก็จะเรียกมิ้นแม่แฟนคือเรียกจากเรื่องแรกที่เคยไปเล่าที่
อ๋อ
The Ghost Radio ใช่ค่ะ
เออเออ
มิ้นก็เลยใช้มิ้นเรซูเม่เพราะว่าตัวมิ้นเปิดเพจรับทำเรซูเม่ด้วย
อ๋อ
ก็เลยแบบทุกคนจะได้แยกออกว่ามิ้นเนี่ยมิ้นไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันเกี่ยวกับประวัติอะไรพวกนี้ถูกไหม คำว่าเรซูเม่เออ
ใช่ค่ะรับทำเรซูเม่ใช่ค่ะ
เออเออเข้าใจแล้วท่านเนี้ยเออคิดว่าตัวเองเข้าใจไปเองว่าไอ้คำว่าเรซูเม่เนี่ยมันความหมายในภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันก็จะเกี่ยวกับประวัติอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะพอดีมิ้นทำเพจรับทำเรซูเม่แปลเอกสารอะไรเงี้ยก็เลยใช้อันนี้ไปเลยเพราะว่าพี่แจ็คตั้งให้ก็เลยใช้ยาวเลยค่ะ
เออเออ อ๋อ เออ เออได้ได้ได้โอเคอ่ะรู้ที่ไปที่มาแล้วนะกับเรื่องนี้นะครับ
<chuckles> ค่ะ
มาเข้าเรื่องกันน้องมิ้นฮะน้องมิ้นนะชื่อเรื่องว่าไม่ตั้งใจเรื่องนี้เป็นยังไงเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่เนตรนะคะแล้วก็พี่ๆทีมงานพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนทุกๆท่านนะคะแล้วก็ FC ทุกท่านผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะ
ครับ
ก็เรื่องในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของ จริงๆแล้วเขาเป็นลูกค้าท่านหนึ่งค่ะของทางเพจของมิ้นเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็ พอเขาได้ฟังมิ้นเล่าเรื่องในหลายๆหลายๆรายการ
อืม
เขาก็รู้สึกอยากจะถ่ายทอด เรื่องของเขาบ้างค่ะ
ครับ
พี่คนนี้ค่ะชื่อว่าพี่หน่อยค่ะ พี่หน่อยเนี่ยเป็นสาวเหนือค่ะเรื่องนี้เกิดกับพี่เขามาประมาณเมื่อปี 2548 ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยพี่หน่อยเนี่ยค่ะเขาได้งานทำในบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ พี่หน่อยก็เลยมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องหาห้องพักให้มันใกล้กับที่ทำงาน
ครับ
และตอนที่ในยุคนั้นนะคะในปี 2548 เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยพี่หน่อยเนี่ยเพิ่งจะจบปริญญามาใหม่ๆเลยค่ะ ก็เลยต้องหาหอพักที่แบบราคาไม่แรงมาก พี่เขาก็หาหอพักไปค่ะจนไปได้หอพักแห่งหนึ่งค่ะ
ครับ
ที่มันอยู่ใกล้กับที่ทำงานมากเลย
อืม
ตัวหอเนี่ยก็อยู่ในซอย ลึกนิดหน่อยค่ะแต่ก็ไม่ได้ลึกมากแล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยให้นั่งเข้าไปได้ หอพักก็ไม่เก่าค่ะมีแค่ประมาณ4ชั้นแล้วก็ไม่ได้น่ากลัว พี่หน่อยเนี่ยค่ะเขาก็เลยเลือกที่จะพักที่หอนี้ค่ะ วันแรกเนี่ยที่ขนของเข้ามาในห้องเนี่ย พี่หน่อยเขาเข้ามาในห้องเนี่ยค่ะห้องก็เป็นห้องขนาดไม่ได้ใหญ่มากค่ะมีเตียงขนาด 3.5 ฟุตวางอยู่กลางห้อง มีตู้เสื้อผ้าเป็นไม้มีโต๊ะเขียนหนังสือพร้อมเก้าอี้เป็นไม้นะคะแล้วก็มีทีวีมีตู้เย็นให้ละ
ครับ
ห้องก็ ความไม่ใหญ่ก็คือประมาณว่าพูดง่ายๆก็คือเปิดประตูเข้ามาก็ถึงเตียงเลยค่ะ
อ๋อ
ห้องเนี้ยจะมีระเบียงหลังห้องเนี่ยเอาไว้ให้แบบล้างจานตากผ้าได้ แต่ตัวประตูห้องอะค่ะกับประตูระเบียงเนี่ยมันอยู่ในระนาบเดียวกันเลยค่ะคือประตูเนี่ยมันตรงกันเลย
อาประตูหลังบ้านกับประตูหน้าทางเข้าตรงกัน
ใช่ค่ะถ้ามองมาจากหน้าห้องเนี่ยคือประตูมันตรงกันเลยค่ะ
เออ ครับ
วันที่พ่อแม่พี่หน่อยเนี่ยเขามาช่วยดูหอก่อนที่จะย้ายเข้าค่ะ แม่พี่หน่อยเนี่ยเขาก็ทักเรื่องประตูเนี่ยแหละค่ะว่า ประตูห้องกับประตูระเบียงเนี่ยมันตรงกันเนี่ยมันไม่ดีนะแบบความเชื่อของคุณแม่คือแบบว่า มันจะมีพวกสัมภเวสีเดินผ่านได้นะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ให้พี่หน่อยอะหาต้นไม้หรืออะไรเนี่ยมาวาง ตรงหน้าประตูระเบียงให้เหมือนว่ามีอะไรมาสกัดไม่ให้มันดูแบบตรงกันแบบ 100%
ครับ
พี่หน่อยเขาบอกกับมิ้นค่ะตอนนั้นว่าเขาก็ฟังที่คุณแม่พูดแต่ก็ไม่ได้เชื่อหรือว่าไม่เชื่อค่ะ คือเขาก็เฉยๆ
อืม
เขาแค่รู้สึกว่าเขาได้ห้องที่มันราคาถูกแล้วประมาณ 1,800 บาท
ครับ
ไม่น่ากลัวใกล้ที่ทำงานเขาก็ถือว่าอันเนี้ยมันก็โชคดีมากแล้ว หลังจากนั้นนะคะ พี่หน่อยเขาก็จัดการขนของเข้ามาในห้องค่ะ พี่หน่อยเขาก็กวาดห้องถูห้องไปตามปกติค่ะ และพี่เขาก็เอาไม้ขนไก่เนี่ยค่ะขึ้นไปปัดฝุ่น
อืม
บนหลังตู้เสื้อผ้า
อืม
แต่ตอนปัดเนี่ยค่ะ เขารู้สึกเหมือนไปโดนกับอะไรบางอย่างเข้า แล้วเขาเหยียบเก้าอี้แล้วก็ปัดใช่ไหมคะเขาก็เลยเขย่งขึ้นไปดูค่ะ เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นตุ๊กตาค่ะเหมือนตุ๊กตากุมารตามศาลนะคะ
เออ
ตัวเล็กๆขนาดไม่เกิน2 นิ้วค่ะ
ครับ
วางอยู่ พี่หน่อยนะคะเขาก็เลยหยิบออกมา แล้วเขาก็ หย่อนทิ้งลงไปในถุงดำที่เขาตั้งเอาไว้ที่พื้นนะคะเพราะว่าเขากวาดเก็บขยะในห้องอยู่
อืม อืม
แล้วเขาก็จัดห้องต่อค่ะ ตอนนั้นพี่หน่อยเขาบอกกับมิ้นว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะเพราะว่ามันดูเป็นแบบเหมือนตุ๊กตานางกวักเหมือนตุ๊กตาตามศาลอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม
แต่มันไม่ได้ว่าน่ากลัวไม่ได้เก่าไม่ได้แตกหรือหักอะไร
ครับ
พี่หน่อยเขาก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าคนเก่าเนี่ยอาจจะวางหิ้งหรืออะไรบนหลังตู้อาจจะมีการไหว้อะไรแต่ว่า ตอนเก็บเนี่ยอาจจะทำตกแล้วไม่เห็นแล้วไม่ได้หยิบไปหรือเปล่า
อืม อืม
เขาก็ไม่คิดอะไรค่ะจนมาถึงตอนประมาณ 3 ทุ่มค่ะ พี่หน่อยแกก็ลงไปใต้หอพักค่ะไปร้านชำข้างล่างไปซื้อมาม่ามากิน
ครับ
แล้วก็ขึ้นห้องมา แต่พอพี่หน่อยเนี่ยค่ะกลับขึ้นห้องมาเนี่ยเขาบอกว่าพอเขาเปิดประตูห้องเนี่ย เขารู้สึกว่าแบบ บรรยากาศในห้องมันดูเปลี่ยนไปค่ะ
อืม
จากตอนที่เขาเข้าครั้งแรก ครั้งเนี้ยเขารู้สึกว่าห้องมันทึบ มันอึดอัด
อา
เหมือนแบบอากาศไม่ถ่ายเท
ครับ
พี่หน่อยก็เข้าห้องมาค่ะแล้วเขาก็ไปนั่งกินมาม่าตรงโต๊ะหนังสือ ของหอพักที่เขาจัดไว้นะคะแล้วเขาก็เปิดทีวีดูไปด้วย สักพักหนึ่งค่ะ มีเสียงคนมาเคาะประตูห้อง พี่หน่อยก็จะเดินไปเปิด
อืม
พอจะเปิดเสียงเคาะก็เงียบ พอกลับมานั่งเสียงเคาะก็ดังอีกรอบนี้เขาเปิดเลยค่ะแต่พอไปเปิดก็ไม่มีใคร
ครับ
พี่หน่อยเขาก็เลยปิดประตูแล้วก็จะเดินกลับมานั่งที่โต๊ะหนังสือมากินมาม่าต่อ ก็มีเสียงเคาะอีกค่ะรอบนี้ แต่รอบเนี้ยเสียงเคาะเนี่ยมันไม่ได้มาจากประตูห้องค่ะ
อา
แต่มาจากประตูระเบียงหลังห้อง
อืม
พี่หน่อยแกตกใจค่ะแกก็เลยรีบลุกขึ้นไปดูแต่ก็ไม่เจออะไรนะคะคือตอนนั้นน่ะแกไม่ได้คิดเรื่องผีสางเลยค่ะ
ครับ
แกกลัวเป็นโจรหรือว่าแบบ
อืม
คนไม่หวังดีเพราะว่าหอแกเนี่ยระเบียงมันปีนถึงกันได้ค่ะ
ครับ
แล้วพี่หน่อยแกก็เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่แล้วแกอยู่คนเดียว แกก็เลยเปิดประตูแง้มนิดนึงค่ะแบบส่องดู ก็ไม่เห็นว่ามีคนหรือมีใครก็รีบปิดแล้วก็ล็อกประตูแล้วก็เดินล็อกประตูทั้งประตูห้องประตูระเบียงล็อกหมดเลย แล้วก็เดินกลับมานั่งกินมาม่าต่อค่ะ จนเวลาผ่านไปประมาณ5 ทุ่มค่ะ พี่หน่อยก็เริ่มง่วงก็เลยขึ้นไปนอนบนเตียง นอนไปสักพักหนึ่งก็เผลอหลับค่ะ เขาบอกกับมิ้นว่า พอหลับไปปุ๊บเขาฝัน ในความฝันเนี่ย เขาก็ฝันเหมือนว่าเขานอนหลับอยู่แต่ว่าสะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะ
อืมอืม
แต่พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาในฝันเนี่ยเขากลับขยับตัวไม่ได้
ครับ
พอมองไปรอบห้องก็เห็นว่า เป็นห้องที่ตัวเองนอนอยู่นี่แหละ
อา
แต่ห้องอะดูเก่ามาก พี่หน่อยก็เลยมองไปที่ตู้เสื้อผ้าไม้ที่อยู่ปลายเตียงค่ะ แต่บนตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันกลับมีหิ้งวางอยู่ค่ะ แล้วก็มีรูปปั้นเด็กที่คล้ายกับที่พี่หน่อยทิ้งไปเมื่อตอนเย็นเนี่ย
เออ
วางอยู่บนหลังตู้
ครับ
หน้ารูปปั้นมีขนมมีน้ำมีของเล่นวางอยู่
อา
แต่ในความฝันนะคะเวลาที่พี่หน่อยจะไปมองอย่างอื่นมองภาพอย่างอื่น มันจะเบลอๆหมดเลยค่ะ จุดที่เห็นชัดเจนที่สุดเนี่ยคือตู้เสื้อผ้ากับไอ้หิ้งบนหลังตู้เสื้อผ้านี่แหละ
อืมครับ
ตอนนั้นพี่หน่อยบอกว่า พี่เขาขยับตัวไม่ได้ค่ะ สักพักหนึ่งในฝันนะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เปิดประตูห้องเข้ามา
อืม
ผู้หญิงคนนี้ผิวขาว ผมดำยาวประมาณเอวค่ะ ใส่เสื้อยืดสีชมพู กางเกงขาสั้นสีดำ ในมือเนี่ยถือถุงพลาสติก ที่ถุงมันดูป่องๆเหมือนมีของอยู่ข้างใน
ครับ
เดินเปิดประตูเข้ามาในห้อง พอเดินเข้ามาค่ะเขาก็ ผู้หญิงคนนี้เขาก็ตรงไปที่หิ้งบนหลังตู้เลย
อืม
แล้วเขาก็เอามือล้วงเข้าไปในถุงที่ตัวเองถือมา
ครับ
หยิบขนมหยิบน้ำมาวางหน้าหิ้ง แล้วก็เก็บไอ้ขนมกับน้ำอันเก่าเนี่ยทิ้งลงถุง แล้วก็หยิบเอา กุมารองค์นั้นนะคะมาลูบ แล้วก็เหมือนพูดอะไรกับกุมารก็ไม่รู้
อ้อๆ
พี่หน่อยเนี่ยเขาเห็นแต่ปากอะขยับแต่ไม่รู้ว่าพูดอะไร
ครับ
แต่ผู้หญิงคนนั้นนะคะเขาเหมือนมองไม่เห็นพี่หน่อยอะค่ะเหมือนไม่เห็นพี่หน่อยที่นอนอยู่บนเตียงเลย พี่หน่อยเขาก็นอนมองอยู่อย่างนั้นค่ะ พักหนึ่ง แต่สักพักหนึ่งอะค่ะพี่เนตร ผู้หญิงคนนั้นอะ หันหน้ามาหาพี่หน่อย
อา
เหมือนอยู่ดีๆก็รู้ว่าพี่หน่อยนอนอยู่ที่เตียงอะค่ะ
ครับ
แล้วถามว่า มึงเอาลูกกูไปไหน
เฮ้ยขนลุก
พี่หน่อยเขาตกใจกลัวมากค่ะขยับตัวก็ไม่ได้ ยังไม่ทันจะทำอะไรเลย
ครับ
ก็มีเด็กผู้ชายค่ะคนหนึ่งอายุประมาณ 2-3 ขวบมาวิ่ง รอบเตียงที่พี่หน่อยนอนค่ะ
อื ม
แล้วก็ตะโกนออกมาว่า พี่ทิ้งหนูทำไมทิ้งหนูทำไม พี่หน่อยเขาก็อยู่ดีๆเหมือนมันหลุดได้ค่ะมันตื่น
ครับ
อันเนี้ยตื่นจริงละ
เออ
ตอนนั้นน่ะเขาบอกเขาเหงื่อเขาเปียกหลังเลยลุกขึ้นมานั่งแล้วเขาก็ไม่กล้านอนยันเช้าเลยค่ะ
อืม
เช้าก็ออกไปทำงานค่ะก็เลยเล่าให้พี่ที่ทำงานคนหนึ่งฟัง
ครับ
พี่คนนี้เขาชื่อพี่นัทค่ะ พี่นัทก็บอกว่า พอฟังเรื่องเสร็จค่ะพี่นัทแกก็บอกว่า ลองสืบยังว่าเจ้าของห้องคนเก่าเป็นใคร
อืม
พี่หน่อยเขาก็ตอบไปว่า ใครเขาจะไปสืบ ไม่เคยสืบไม่เคยถามหรอกคือ คนเรามาหาห้องอะค่ะพี่เนทห้องมันว่างก็เช่า
เออ ครับ
พี่หน่อยเขาก็คิดว่าคงมันไม่มีใครไปถามอยู่แล้วว่าเจ้าของห้องคนเก่าเป็นใคร
เออ
จนเวลาผ่านไปประมาณ1อาทิตย์ค่ะตอนนั้นอะพี่หน่อยไม่ได้เจออะไรเลยค่ะตลอด1อาทิตย์
อืม
จนมันมีอยู่วันหนึ่งค่ะวันนั้นพี่หน่อยแกเป็นประจำเดือนค่ะ
อืม
ปวดท้องมากและปวดท้องจนถึงขั้นแบบรู้สึกว่าตัวเองมีไข้ตัวรุมๆก็เลยกินยาแก้ปวดค่ะแล้วก็กะว่าจะนอนพัก
ครับ
จนกำลังจะเคลิ้มๆหลับเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนอะมาดึงปลายผ้าห่ม พี่หน่อยเขาก็ รู้สึกก็ลุกขึ้นมาดูค่ะแต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรนะคะก็เลยนอนต่อ
อืม อืม
จนพอกำลังจะเคลิ้มๆหลับอีก ทีนี้ค่ะ ได้ยินเสียงผู้หญิงมาพูดข้างๆหูค่ะว่า ลูกกูอยู่ไหน
โอ๊ย
เท่านั้นนะคะพี่หน่อยเขาบอกเขากรี๊ดเลยค่ะแบบกรี๊ด
ครับ
ออกมาเลยลุกขึ้นจากที่นอน คว้าโทรศัพท์คว้ากุญแจรถเปิดประตูจากห้องโทรศัพท์หาพี่นัทเลยออกไปหาพี่นัทที่หอพี่นัทเลยค่ะ
เออ
พี่หน่อยไปถึงค่ะก็เล่าเรื่องที่ตัวเองเนี่ยโดนผีหลอกในฝันในคืนแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่
ครับ
เล่าเรื่องที่เจอหุ่นเด็กหลังตู้เสื้อผ้าให้พี่นัทฟังทั้งหมดเลยค่ะ
เออ
พี่นัทก็เลยถามว่า แล้วหุ่นเด็กนั้นน่ะอยู่ที่ไหน พี่หน่อยก็บอกว่าทิ้งไปแล้ว พี่นัทก็ตกใจค่ะแล้วถามว่าแบบ แล้วจะทิ้งทำไม
อืม
พี่หน่อยก็บอกว่าก็คิดว่ามันทิ้งได้คือเขาคิดว่ามันไม่ใช่ของเขาอ่ะ พี่นัทเขาก็เลยเสนอว่า เอาอย่างนี้ละกันถ้าอย่างนั้นน่ะ เราต้องสืบแล้วแหละว่าคนเช่าคนก่อนเป็นใคร
อืม
จะได้บอกเขาว่าเขาอะลืมตุ๊กตาไว้คือเราไม่รู้ว่าเขาทิ้งตุ๊กตาไว้หรือว่าเขาลืม
ครับ เออ
ทั้งสองคนนะคะก็ตกลงกันแล้วก็ตัดสินใจว่า คนที่รู้เรื่องที่หอดีที่สุดอะค่ะจะมีอยู่3คน
อืม
1แม่บ้าน
อืม
2ป้าร้านขายของชำข้างล่างตึก3ลุงรปภ.เฝ้าตึก
ครับ เออ
แต่พี่หน่อยแกวิเคราะห์ว่า แต่แม่บ้านของหอพักเนี่ยค่ะจะมาแค่วันพุธกับวันศุกร์ แล้วเขาก็จะทำความสะอาดแค่ทางเดินบันไดหน้าห้องนี้ค่ะ ถ้าจะเจอเขาเนี่ยต้องเฝ้าถึงจะเจอ
อืม
ส่วนป้าร้านขายของชำข้างล่างหอเนี่ยค่ะเขาเป็นญาติกับเจ้าของหอ ถึงรู้ก็กลัวว่าเขาจะไม่ยอมบอก
จะไม่บอกอืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคนเดียวที่น่าจะพึ่งพาได้ในเรื่องนี้ก็คือลุงรปภ.ค่ะ
เออ
พี่นัทเนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกกับพี่หน่อยว่า ให้เอาของขวัญปีใหม่เนี่ยแล้วก็แบบใส่ซองให้แกสักเล็กน้อยเนี่ย ไปให้ลุงรปภ
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นนะคะอีก3 วันเนี่ยจะเป็นวันขึ้นปีใหม่
ครับ
แล้วพี่นัทก็บอกกับพี่หน่อยค่ะว่าลองคุยกับแกดูลุงรปภแกต้องรู้เรื่องอยู่แล้วแหละเพราะแกอยู่มานาน
อืม
พอผ่านไป3 วันนะคะ พี่หน่อยก็ทำตามที่พี่นัทบอกเลยค่ะก็คือซื้อของขวัญปีใหม่เอาเงินใส่ซองแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มเล็กน้อยพร้อมกับแก้ม
อืม
ไปฝากลุงรปภค่ะ ลุงรปภ แกเห็นแกก็ขอบคุณใหญ่เลยแล้วแกก็ถามพี่หน่อยค่ะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยกลับหอแล้วครับผมไม่เห็นเลย พี่หน่อยก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะคุณลุงพอดีว่า หน่อยไปนอนอยู่หอเพื่อนค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยเพราะว่าพี่หน่อยอะค่ะเขาไปนอนอยู่หอพี่นัทตั้งแต่ที่เจอผีวันล่าสุดเลยเขาไม่ได้กลับหอตัวเองเลย4
เออเออ
วันแล้วค่ะ
ครับ
แล้วแบบลุงรปภเขาก็บอกโอ้ไปนอนหอเพื่อนเหรอครับ พี่หน่อยแกก็เลยยิงไปเลยค่ะว่า เดี๋ยวหนูว่าหนูจะย้ายออกแล้วค่ะลุง ลุงรปภเขาก็ถามว่าอ้าวทำไมเหรอครับ พี่หน่อยก็เลยได้โอกาสเลยค่ะก็เลยเล่าไปเลยว่า หนูโดนผีหลอกค่ะลุง
อืม
แล้วก็เล่าให้ลุงรปภฟังทั้งหมดเลยค่ะ ลุงรปภท่านก็เลยถามเลขห้องค่ะ พี่หน่อยเขาก็บอกไป พอบอกไปปุ๊บคุณลุงแกก็นิ่งไปสักพักหนึ่ง พี่หน่อยก็เลยชักเข้าประเด็นเลยค่ะว่า ลุงคะหนูถามจริงๆนะ ลุงรู้จัก คนที่เป็นเจ้าของเก่าห้องนี้ไหมอะห้องที่หนูอยู่อะค่ะเพราะว่าหนูอะอยากติดต่อเจ้าของห้องคนเก่ามากเลย
อืม
อยากถามเขาเรื่องตุ๊กตาที่หนูเจออะค่ะคุณลุง
ครับ
ลุงรปภค่ะพอฟังแล้วอะ แกก็บอกว่า ลุงอะจะเล่าให้ฟังสิ่งที่ลุงรู้นะเกี่ยวกับเจ้าของห้องคนนี้นะ
อืม
แต่ว่าลุงอะไม่รู้นะว่ามันจริงไม่จริง
ครับ
แล้วลุงเขาก็เริ่มเล่าค่ะ ลุงบอกว่าเจ้าของห้องคนเก่าเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิง แต่ไม่ได้เสียชีวิตในห้องนะคะ แต่ผู้หญิงคนนี้ถูกมอเตอร์ไซค์ชนตรงทางก่อนจะถึงหอพักค่ะ
อ๋อ
เหมือนเธอเดินเข้าหอพักมาแล้วมันมืดมอเตอร์ไซค์น่าจะไม่เห็น
ครับ
ก็เลยถูกชนจากด้านหลัง แต่คนชนเนี่ยหนีไปค่ะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เสียชีวิตค่ะอยู่ตรงนั้นเลย
โอ้โฮ
แต่ไม่รู้ว่าเสียชีวิตเลยตั้งแต่ตอนโดนชนไหมแต่ว่าตอนที่คนไปเจอเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เขาเสียไปแล้ว
อืม
หลังจากนั้นนะคะครอบครัวเขาเนี่ยก็มารับศพค่ะแล้วก็ มาย้ายของออกจากห้อง แต่ผู้หญิงคนนี้ค่ะคนในตึกเนี่ยอย่างแบบแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาพูดกันว่า น้องคนนี้เขาเลี้ยงกุมาร
อืม
ที่เป็นลูกของตัวเองค่ะพี่เนตร
ฮะ
คือเหมือนว่าเธอไป ทำแท้งมา
ครับ
แล้วมีความเชื่อว่าถ้าทำแท้งแล้วเนี่ยไม่อยากให้วิญญาณเด็กมาตามอาฆาตเนี่ย ให้เอาวิญญาณลูกตัวเองเนี่ยไปทำเป็นกุมารแล้วก็เลี้ยงดูแล
โอ้ย
แล้วก็เหมือนกับเขาเชื่อว่าวิญญาณจะไม่มาอาฆาต
ครับ
ลุงแกบอกว่าแกรู้เรื่องนี้มาจากป้าแม่บ้านที่เขาไปเก็บไปทำความสะอาดห้อง ป้าแม่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าพ่อแม่ของผู้หญิงคนนี้กลัวตุ๊กตาเด็กที่ว่าเนี่ยถึงขนาดไม่เอากลับไปด้วยซ้ำทิ้งไว้
อืมอืม
พี่หน่อยตอนนั้นใจเสียเลยค่ะ พี่หน่อยเขาก็บอกว่าโอ้โหแล้วแบบก่อนจะให้คนอื่นเข้าไปพักอะทางหอไม่เก็บไม่กวาดให้ก่อนเหรอคะ
ครับ
เพราะหนูเจอตุ๊กตาอยู่ในห้องเลยนะหลังตู้เสื้อผ้าหนูเลยแต่ว่าหนูทิ้งขยะไปแล้ว
อ๋อ
คุณลุงรปภ.ค่ะแกบอกว่าเดี๋ยวแกโทรถามป้าแม่บ้านให้แล้วแกก็โทรตรงนั้นเลยค่ะ แกโทรแกก็ถามค่ะในสิ่งที่พี่หน่อยอยากรู้แต่ป้าแม่บ้านแกบอกว่า วันที่แกเก็บนะคะ แกว่าแกเก็บหมดแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าแกเอาไปทิ้งทั้งหิ้งเลย คิดว่าดูหมดแล้ว
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมคุณหน่อยเนี่ยถึงไปเจอตุ๊กตานั้นได้ค่ะ
อ๋อ
คุณหน่อยพอฟังทั้งหมดแล้วอะค่ะก็ ขอบคุณคุณลุงค่ะแล้วก็ลาคุณลุงกลับไปหาพี่นัทที่หอ
อืม
แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่นัทฟังค่ะ หลังจากนั้นนะคะวันถัดมา ทั้งสองคนเนี่ยค่ะทั้งพี่นัทพี่หน่อยเนี่ยก็ไปถวายสังฆทานที่วัดค่ะก็กล่าวว่าแบบอุทิศส่วนกุศลให้เขาแล้วก็แบบ
ครับ
บอกกล่าวขอโทษเขาเพราะว่าตุ๊กตาตัวนั้นน่ะมันหาไม่เจอแล้วค่ะพี่เนตรมันไม่รู้มันไปถึงไหนตอนไหนแล้วอะ
อืม เออ
เพราะมันทิ้งไปแล้วอะค่ะ
ครับ
พี่นัทเขาก็บอกกับพี่หน่อยว่า บอกขอโทษเขาอธิบายให้เขาฟังว่าเราไม่รู้เขาคิดว่าดวงวิญญาณอะน่าจะเข้าใจนะเพราะว่าเราอะไม่ได้มีเจตนาไม่ดี แต่พี่หน่อยอะค่ะเขาบอกกับมินว่า แต่เขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้ยังตามเขาอยู่
อืม
มินก็สงสัยค่ะก็เลยถามว่า แล้วตอนนั้นพี่รู้ได้ยังไงว่าเขายังตามอยู่ เขาบอกว่า ตอนที่เขาเอาน้ำอะค่ะ ไปกรวดที่ต้นไม้ใหญ่หลังถวายสังฆทานเสร็จ
อืม
เขาได้ยินเสียงผู้หญิงพูดข้างหูเขาว่า กูไม่อภัยมึง
โอ้ย
ที่แบบที่ข้างหูเลย พี่หน่อยบอกตอนนั้นอะ แกร้องไห้เลยค่ะ แล้วก็รีบบอกพี่นัทว่าได้ยินเสียงเนี้ย
ครับ
ตอนนั้นนะคะ พี่หน่อยทั้งกลัวด้วย แล้วก็รู้สึกผิดด้วยนะคะ จนมีพระรูปหนึ่งค่ะแต่ว่าดูอายุมากแล้วค่ะเดินมาหาพี่นัทกับพี่หน่อย แล้วก็บอกให้ทั้งสองคนน่ะเข้าไปนั่งรอในโบสถ์ ทั้งสองคนก็เลยเข้าไปนั่งรอค่ะ
อืม
พระท่านก็เดินเข้ามาค่ะหยิบขันน้ำมนต์แล้วก็มาท่องสวดอะไรบางอย่างแล้วท่านก็พรมพรมพรมน้ำมนต์แล้วก็เอาสายสิญจน์มาแล้วก็สั่งให้พี่หน่อยแบมือค่ะแล้วท่านก็หย่อนใส่มือให้พี่หน่อย พี่หน่อยก็รับมาใส่ แล้วท่านก็บอกว่า ตอนพี่นัทกับพี่หน่อยเนี่ยเข้ามาในวัดเนี่ย ท่านเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ย เลือดท่วมหน้าเลย
อืม
ผมยาวดำประมาณเอว
ครับ
ใส่เสื้อสีชมพู กางเกงขาสั้นสีดำ เท้าเปล่า เดินอยู่ข้างหลังพี่หน่อย ท่านก็ถามพี่หน่อยค่ะว่า โยมไปทำอะไรมา พี่หน่อยอะค่ะก็เลยเล่าทุกอย่างให้ท่านฟังหมดเลย พอท่านได้ฟังท่านก็บอกว่าแบบ เรื่องไม่เป็นเรื่อง
อืม
เอาอย่างนี้แล้วกันโยมอะย้ายออกจากที่นั่นซะนะ แล้วถ้าเป็นไปได้อะก็บวชชีพราหมณ์อุทิศบุญให้เขาสัก7 วัน
โอ้โห
ให้เขาเลิกแล้วการผูกพยาบาทต่อกัน พี่หน่อยเขาก็ตอนนั้นมันไม่มีหนทางก็ไม่รู้จะลางานได้ไหมด้วยแต่ก็ตอบตกลงไปก่อนค่ะ
อืม
ก็ไปคุยกับที่ทำงานก็ขอใช้วันลาที่เป็นแบบ วันลาทั้งปีอะค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะไปบวช7 วันพอลาได้แล้วก็ไปบวชเลยค่ะ7 วัน ตลอด7 วันพี่หน่อยก็อุทิศบุญให้สองแม่ลูกทุกวันแล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่าแต่พี่หน่อยเขาพยายามจะอธิบายว่า เขาทิ้งทำไมเพราะเขาไม่รู้แบบไหนยังไง
เออ
เขาทำแบบนั้นทุก7 วันเลยค่ะแต่เขาบอกว่าไม่รู้ว่าช่วงบวชเนี่ย อาจจะแบบศีลคุ้มครองหรืออะไรก็ไม่รู้ค่ะคือเขาไม่เคยฝันร้ายนะไม่เคยได้ยินเสียงกระซิบหรืออะไร
ครับ
จนพอครบวันที่7อะค่ะจะสึก พระท่านก็บอกว่าท่านไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วนะ เขาก็น่าจะอภัยโยมนะ
อืม
พี่หน่อยเขาฟังแล้วก็สบายใจขึ้นค่ะแต่ก็ ตัดสินใจแล้วว่า ไม่อยู่หอเดิมจะดีกว่า
อืม
พอสึกแล้วอะค่ะก็เลยให้พี่นัทเป็นธุระหาหอได้ก็ได้หอเดียวกับพี่นัทค่ะพอดีตอนนั้นมันมีห้องว่างพอดี ก็ย้ายหอทำการย้ายหอทำการย้ายของไปเลย
ครับ
ก็แต่ว่าหลังจากที่ไปบวชชีพราหมณ์มาแล้วก็ ไม่เคยฝันเห็นแม่ลูกสองคนนี้เลยค่ะ
อืม
เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้ค่ะพี่เนตร
โอ้โห ต้องใช้คำพระท่านพูดเลยนะว่า เรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะว่า
จริงค่ะเรื่องไม่เป็นเรื่อง
เราเข้าไปอยู่ใหม่อ่ะใครจะไปรู้ว่าอะไรเป็นอะไรถูกไหมมิ้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นพี่พี่ก็ต้องเก็บทิ้งนะในความรู้สึกเราถูกไหม
อืม
เออ
ใช่ค่ะเพราะว่าใครจะไปเก็บตุ๊กตาแบบนี้ไว้ในห้องใช่ไหมคะหมายถึง
เออคือจะดีหรือไม่ดีเราก็ไม่รู้แหละแต่ทีนี้มันเป็นของคนเก่าเขาเราก็ไม่รู้ว่าไปผ่านอะไรมาหรือไปทำอะไรมา
ใช่ค่ะ
ทางที่ดีเรา มาอยู่ใหม่เราก็ต้องเก็บทิ้งเป็นเรื่องปกติ แต่แปลกตรงนิดนึงคือว่าจริงๆอ่ะแม่บ้านเอาไปทิ้งอ่ะเหมือนที่แม่บ้านบอกอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออเก็บไปดีแล้วเขาคงจะเก็บไปดีจริงๆน่ะ แต่ทีนี้ทำไมถึง
อืมแต่ว่า พี่หน่อยเขาบอกเขายืนยันเลยว่าเขาเก็บหมดแล้ว
มาวางไว้ เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมยังมี
โอ้โห เรื่องนี้น่ากลัว มันเหมือนเป็นเรื่องที่มันมันสั้นๆนะกับสิ่งนี้กับการที่ไปเจอตุ๊กตาแต่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผู้หญิงคนเนี้ยเขาไปทำอะไรมาแล้วเขาคิดว่าถ้าไปทำแล้วแล้วก็มาเลี้ยงเป็นลูกไว้ บูชาไว้ซื้ออะไรมาฝากเหมือนเป็นลูกเนี่ยจะรอดพ้นกับกรรมกรรมนั้นถูกไหม
อืมใช่ค่ะพี่เนยเคยได้ยินเรื่องแบบนี้บ้างไหมคะ
อืม เออเคยได้ยินนะ
อืม
อืม
ก็แปลกเหมือนกันเพราะว่าแบบ เขาก็เลยบอกว่าพอคุณลุงรปภมาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็นึกถึงวันที่เขาฝันนะคะว่า
อืม
ผู้หญิงคนนั้นทำกับตุ๊กตาเหมือนทำกับลูกจริงๆค่ะลูบหัวแล้วก็พูดแต่ไม่รู้ว่าพูดอะไร
เออ เออ
อืมแต่ทำเหมือนคนเลี้ยงลูกเลย
ก่อนอื่น เออโอ้ยก่อนอื่นเลยขอชื่นชมนะว่าน้องมิ้นเป็นคนเล่าเรื่องได้ดีเออสมกับที่หลายๆคนรอคอยฮะแฟนคลับ FC มารอคอยบอกว่าเออรอน้องมิ้นมาเล่าเรื่องนะฮะแล้วก็เล่าเรื่องได้ดีจริงๆฮะเนื้อเรื่องเนี่ยอ่ะลองขมวดปมดูฮะจริงๆมันไม่มีเรื่องอะไรเลยนะสุดท้ายผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่เนตร โอ้โห
ซึ่งก็จะมาหาห้องถูกๆอยู่ถูกไหมเพื่อจะทำงานอ่ะต้องไปบวชชีพราหมณ์อ่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะอุทิศบุญให้กับเขาทั้งๆที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
เอาของไปทิ้งเนาะก็เป็นเรื่องปกติเป็นเราเราก็ต้องทิ้งแต่สุดท้ายเนาะกับสิ่งนี้ต้องกลายมาเป็น เกี่ยวกับทุกข์บางอย่างเนาะการไปบวชชีพราหมณ์เป็นเรื่องดีฮะแต่เราก็ต้องลางานไปต้องไปทำอะไรแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่รู้ว่าเขารับบุญนั้นหรือเปล่า
อืม
เออ
ใช่ค่ะพี่เนตร
แล้วห้องนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ เออพี่
อืมใช่ค่ะ
คนที่ไปอยู่ใหม่เนี่ยไม่รู้จะยังไงเลยนะ
อืมแต่ก็ไม่ได้เสียชีวิตในห้องนะคะแต่ก็ทำไมถึงยังวนเวียนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เออ จิตผูกพันกับลูกกันแหละตุ๊กตาตัวนั้น
อืม
อืม เอาละฮะน้องมิ้นโอ้โหมาเรื่องแรกเรื่องนี้หลอนเลยฮะแล้วก็ที่สำคัญเล่าเรื่องได้ดีฮะอันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะแต่ในสิ่งที่เล่ามาถือว่าเล่าเรื่องได้ดีเลย
โอ้ ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่เนตร
อ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ก่อนจะวางสายกันไปน้องมิ้นมีอะไรจะฝากไหมเกี่ยวกับเพจเกี่ยวกับอาชีพที่ทำหรืออะไรก็แล้วแต่อืม
ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่เนตรก็
ครับ
ค่ะ FC พี่เนตรนะคะแล้วก็ ชาวผู้ฟังพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนทุกท่านค่ะก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักมิ้นท์เนาะค่ะมิ้นท์ก็
อ่า อืม
เปิดเพจอยู่นะคะเป็นเพจรับทำเอกสารแปลเรซูเม่นะคะทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษสำหรับใครที่อยากสมัครงานนะคะสามารถทักเข้าไปที่เพจได้เลยค่ะเพจ
อืม
RESUME เว้นวรรค BY เว้นวรรค MINT ค่ะ Resume by Mint ค่ะ
อืม
ถ้าเวลา search มันจะขึ้น2เพจค่ะให้ทักเข้าที่เพจหลักผู้ติดตาม
ครับ
30,000 คนเพจนั้นทักเข้าไปได้เลยค่ะ
อ่า โอ้
สำหรับ ชาวพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน
อืม
มีราคาพิเศษให้แจ้งได้เลยค่ะว่ามาจากพี่เนตรนะคะ
อ่าบอกอีกทีฮะน้องมิ้น
ค่ะ
ชื่อเพจ
เรซูเม่ by มิ้นค่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เออโอเคฮะใครอยากจะให้น้อง
อือฮึ ค่ะ
ได้แปลเกี่ยวกับประวัติการทำงานอะไรต่ออะไรฮะแปลภาษาก็ติดต่อไปหาน้องมิ้นได้เลยนะ
ได้เลยค่ะพี่เนตรยินดีค่ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณมากน้องมิ้นแล้วก็รอเรื่องต่อไปนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะให้มิ้นได้กลับมาเล่ากับพี่เนตรอีกนะ
โอ้โหยินดีครับยินดี
<chuckles>
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณพี่เนตรทีมงานทุกท่านแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ